ครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องชินครีมนะครับ ไอ้วันนี้นะครับผมก็จะมายัดไอ้นี่เลยลูกโปรเจคเตอร์นะครับ Fortuner ของ Fortuner ตัวปีล่าสุดเลย ไปใส่กับ รถ หกล้อนะครับ isuzu หนึ่งสามห้า นะครับ ซึ่งเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ด้วย อันนี้ไม่ใช่งานหลักๆผมนะครับ งานหลักๆผมก็ทำงานประจำอยู่แถวบ้านนี่แหละ ซึ่งรถ หกล้อคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เขาใส่โปรเจคเตอร์อยู่แล้ว ก็ใส่จากผมไปนี่แหละแต่ว่าใส่มาแล้ว สอง ปีจะ สาม ปีแล้วมั้ง เปิดแทบทุกวันอ่ะ วันละ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงอ่ะ ก็แสงผมไปเปิดดู โอ้โห drop ลงไปเยอะมากเลย xenon ผมก็เลยว่าจะใส่โปรเจคเตอร์ลูกนี้ให้ดู เพราะว่าแสงมันจะ drop ลงไปช้ามากกว่า xenon เยอะเลย แต่ว่าถ้าติดกับ หกล้อมันจะไม่แยงตาเท่าไหร่นะผมว่า เพราะว่าหน้ามันก็ไม่สูงเท่าไหร่อ่ะ หน้ามันก็ต่ำๆเอง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผู้ติดตามไม่ขึ้นเลย <laughs> อันนี้นะครับ ผมซื้อมา สองพัน สองพัน กว่าบาท นี่ ก็จะมีลูกโปรคู่หนึ่ง นี่ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะ แต่ว่าเจ้านี้ก็จะดีหน่อย แถมไอ้นี่มาให้ด้วย <laughs> แถมไฟ ไฟ daylight Fortuner มา คู่หนึ่ง นี่ แต่ว่าไฟ daylight นี่ผมก็ ผมไม่ได้ใช้หรอกครับ ก็จะเอามาเก็บไว้เป็นอะไรนั่นแหละ แล้วก็แถมนี่ อันนี้เป็นมอเตอร์ปรับระดับ มอเตอร์ปรับระดับ แถมมาด้วยคู่หนึ่ง ซึ่งถอดออกมาจากโคมอ่ะ เอาง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นโคมมือสองครับ นี่ มีขาหักด้วย ปกติตัวนี้ก็จะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวที่มันขาหักนี่ เพราะว่าที่ผมใช้ผมก็จะแกะออก เอาแต่ลูกโปไป อันนี้เขาเรียกว่า bi-led นะครับ ก็จะไม่มีหลอดนะครับ ก็จะมีแต่ชิป ชิป led อยู่ข้างในนี่ แล้วก็อันนี้ก็พัดลมนะครับนี่ พัดลมระบายความร้อน โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถหกล้อคันที่จะติดนะครับ ครับ ก็นี่ก็จะเป็น คันที่ว่าจะทำนะครับ อันนี้เป็นลูกปู xenon นะครับ ลูกปู xenon ติดมาแล้ว สองปีจะสามปีละ ก็จะเอามาแทนที่ลูกโปเดิมอันนี้นะครับ แสงมัน drop ลงมากแล้วตัวเนี้ย โอเค จนจะค่ำแล้วเพิ่งเดินสายไฟเสร็จ นี่อันนี้เป็น xenon ตัวเดิมนะครับ เป็นหลอด ดี ทู เอช แล้วก็อันนี้เป็นบัลลาด บัลลาด xenon ส่วนอันนี้เป็นไฟ Fortuner ไฟ bi-led ของ Fortuner นี่ครับ เดินสายไฟ เดิน เดินไป เดินตรงไปแบต แล้วก็มีกล่อง กล่องแปลงไฟ ไม่รู้เห็นไหม โอ้ ไม่ได้เอาไฟฉายมา นี่ครับ โอ้โห ไม่น่าเห็นหรอก โอ้ เออ เอาเป็นว่าก็เดินสาย เดินสายมาเพิ่งเสร็จ นี่ครับ ก็จะมีไฟต่ำไฟสูง เดี๋ยวมาเปิดดู อันนี้ไฟต่ำ ไฟต่ำมันก็จะมีเส้นตัดอยู่นี่ เดี๋ยวเปิดไฟสูงนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปจะเอาอันนี้ไปยัดใส่ในโคม ในโคมสอง ในโคมคู่นี้นะครับ ถึงเวลาเสร็จก็จะมาเสียบใส่เลย โอเคมา ไปแหละตอนนี้นะครับ จะมารีวิวลูกโปร Fortuner ที่ยัดลงหกล้อเนี่ยนะครับ นี่แสง นี่อันนี้ก็เป็นไฟต่ำนะครับ เส้นคัทออฟคือผมผมปรับไว้โคตรต่ำเลย ปรับสูงกว่านี้กลัวมันแยงตารถชาวบ้านเขา ไฟ Fortuner นะครับ มาใส่กับรถหกล้อ nmr หนึ่งสามห้า เอออันนี้ไฟสูง ไฟต่ำ โอเค ข้างในเห็นไหม แต่เส้นตัดมันอยู่ตรงเนี้ย ตรงตูด นี่ครับ ลูกโปร Fortuner ใส่กับรถหกล้อ <laughs> เฮียคนละเรื่องกันเลย โอเค นี่ เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วย